ทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ A-Pop Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บนะฮะวันนี้วันศุกร์เจอกับผมนะฮะปอนแล้วก็จอยครับผม
จอยสตรีคนดีคนเดิม
วันศุกร์สีฟ้าสดใสมาก
สดใสจริงหรือเปล่า
ลายสก๊อตสดใส
แกล้งสดใสหรือเปล่า
เมื่อวาน
นิดนึง
นิดนึง
เรื่องของเมื่อวานทำให้รู้ว่าเราเป็นคนที่แซ่บมากเพราะว่าเป็นคนที่ถูกกินนะคะอ่ะไปกันดีกว่าถ้าฟังเพลงนี้รับรองเลยว่าจะไม่ถูกกินแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรวยขึ้นเรื่อยๆนะคะกับบทเพลงนะคะล่าสุดนะคะที่น้องการทัศนะนะคะเขากำลังนะมีการปล่อยเพลงใหม่ออกมานี่เลยเป็นเพลงมหามงคลลำดับที่7เลยนะคะชื่อเพลงชื่อว่าอะไรรู้ไหม
ครับ ชื่ออะไรฮะ
พระพุทธ
นี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีแล้วกันครับว่าจะทำอะไรยังไงในวันวาเลนไทน์ปีนี้
ช่วงหน้าค่ะมีคนตื่นเต้นเตรียมเป็นคุณตามือใหม่แล้วกับพี่ไม้พี่รมพรค่ะเห่อหลานสุดๆเลยเตรียมไปรับขวัญหลานที่แคนาดานะคะแถมยังไปดูธุรกิจน้ำปลาร้าต่อที่อเมริกาด้วยเดี๋ยวเป็นยังไงช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
ครับ
ฉันจะร้องไห้เป็นครั้งสุดท้าย แค่อีกครั้งที่จะยอมให้น้ำตามันไหล จะลบทุกรอยน้ำตา
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก ว้าว Foremost Cocoa Multigrain ราคาพิเศษ คุ้มมาก ณ ร้านค้าที่ร่วมรายการถึง 15 กุมภาพันธ์นี้
ABC อร่อยดีวิสกัส เจ้าแมวชอบจนทาต้องจัด A Active ร่าเริงคึกคัก B Beauty คนหนุ่มนะรักแท้ดูแลได้ด้วยวิสกัสพิสูจน์แล้วด้วย3สัญญาณสุขภาพดี ลองแล้วรักเลย วิสกัส
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris UV Defender Invisible Fluid บางเบา 20 เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน SPF 50 บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ UV Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ใหม่ป๊อปนาว happy กับพัฟกรุบกรอบรสมอลต์เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น ป๊อปความสนุกได้ทุกที่ ใหม่ป๊อปนาว
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารครับ
เป็นคะแนนเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของ
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
ชีวิตฉันสวยงาม
แล้วฉันจะอยู่ยังไง
ครับ ดีมากครับ
แอปมาได้อีก ขออีกเทคนะคะ เพราะแค่คำว่าดียังไม่พอ ใหม่แบรนด์ Emperor รังนกแท้ผสมถั่งเช่าสีทอง โสมเห็ดหลินจือ เลือกสิ่งที่มีค่าเป็นรางวัลให้ชีวิต
แซบระเบิดเลย กับไก่ป๊อปร้อนๆคลุกเคล้าผงแซบแท้ๆ KFC ป๊อปบอมแซบ7ชิ้นแค่ 39 บาท ถึง 7 กุมภาพันธ์นี้
นี่คือเอ็กซิมาผื่นแพ้ผิวหนังที่ไม่ใช่การติดเชื้อเป็นๆหายๆเกิดจากหลายสาเหตุ บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาภายใน 30 นาที ด้วยบีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
กลับมาอยู่กันต่อกับ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
ครับ
มาตามกันต่อเลยช่วงที่แล้วเราทิ้งท้ายเอาไว้นะคะสำหรับคุณตามือใหม่นี่เลยพี่ไมค์พี่รมพรนะคะบอกว่าเห่อะมากๆเลยเพราะว่าหลานใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ก็เลยต้องบินไปที่แคนาดา เพราะว่าลูกสาวคนโตนะคะ อย่างน้องเมย์เนี่ยเตรียมจะใกล้คลอดแล้วเห็นว่ากำหนดการคลอดเนี่ยวันที่ 25 นะคะ มีนาคมนี้ที่ประเทศแคนาดาเลย เห็นบอกว่านะคะเดี๋ยวจะลุยต่อไปที่อเมริกาด้วยเพราะว่าไปดูแลธุรกิจน้ำปลาร้านะคะเป็นยังไงนะคะทีมข่าวอมรินทร์ทีวี
เท่านั้นแหละฮะผมไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกครับพี่ ผมว่างนะฮะทุกคนผมว่าง แล้วผมก็ยังไม่มีงานด้วยนะครับวันที่ 14 นะครับผม
สตาร์เขาโทรมา
ก็ผมว่างผมก็ไปไหนก็ได้อยู่แล้ว
ช่วงนี้นะคะนักแสดงหลาย ๆ คนเนี่ยก็ทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยที่หลายคนสงสัยนะเอ๊ะว่าเธอคนนี้ต่อสัญญากับช่องเดิมหรือเปล่าก็คือสาวมิ้นท์ชาลิดาค่ะ ที่อยู่กับช่องเดิมเนี่ยมานานถึง 18 ปี หลายคนสงสัยนะคะ ว่าต่อกันไหมล่าสุดไม่ต้องงงแล้วค่ะ เพราะว่าเธอไม่ได้ต่อสัญญา